กว่าจะไปตามจีบมาได้นะครับรถมือเดียวป้ายแดงปี สิบเก้า นะไมล์ หมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับ Audi ตัวนี้เนี่ย hatchback น่าใช้มากนะครับ เอ หนึ่ง สามห้า tfsi นะครับ เป็นตัว S-Line ด้วยนะ มีอะไรกันบ้างไปดูกันครับ เรามาเริ่มจากสีกันก่อนเลยนะครับ สีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ช่างนะครับ เขาจะให้เป็น two-tone นะ คือตัว body เนี่ยจะเป็นสีหลักของเขา ส่วนหลังคาเนี่ยจะตัดดำนะครับ ทุกสีทุกเฉดนะ แล้วดูสีด้วยนะครับ จากที่สังเกตมาคันนี้นะ ไม่เคยทำสีเลยสักชิ้นนะครับริ้วรอยแทบไม่ค่อยมีนะ ก็รถมือเดียวครับ อย่างว่าไมล์น้อย หมื่นหกพัน กิโลนะครับ การันตีไมล์แท้ให้ด้วยนะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ตัวไฟกันชนเนี่ยออกแบบได้สวยงามกว่าตัวเก่าเยอะเลยนะ ตัวเก่าเนี่ยจะออกมนๆโค้งๆนะครับ แต่ตัวใหม่เนี่ยจะให้ความบึกบึนนะครับ เน้นเส้นสายคมสันที่มากขึ้นนะครับ ไฟหน้าที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็น Full แอล อี ดี เลยนะครับ เป็นแบบ Matrix เลยนะ แล้วดูด้วยตัวไฟนะครับ ไมล์แค่ หมื่นหกพัน นะครับ ไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์มา สอง จุดนะครับ ถ้าพูดถึงในรถ segment เดียวกันนะ น่าจะเป็นรุ่นที่ให้แม็กมาค่อนข้างใหญ่นะครับ เทียบกับรุ่นอื่นๆยี่ห้ออื่นๆนะ อันนี้ได้แม็กขอบ สิบแปด เลยนะครับ และเป็นลาย ห้า ก้าน เป็นลายเหมือนดอกไม้นะ สวยงามนะครับ ให้อารมณ์เหมือนซูเปอร์คาร์นะ และรัดด้วยยางเนี่ยสองหนึ่งห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับ มีคำว่า S-Line นะครับ แปะมาให้ข้างๆตัวรถด้วยนะ อันนี้นี่คือเหมือน side skirt นะ แต่ก็ไม่ใช่ skirt นะครับ เป็นเอ่อแถบสีดำนะครับ แปะไว้ข้างรถเนี่ยทำให้รถมันดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นมากเลยนะครับ มีจุดยึด rack ให้ทั้ง สี่ บานเลยนะ คือต่างประเทศเนี่ย ชาวต่างชาตินะครับเขาเผื่อไว้ขนสัมภาระนะครับ เช่นจักรยานกระโปรงกระเป๋านะครับ ตัวนี้นี่ก็คิดเผื่อไม่แล้วมีจุดยึด rack ให้เรียบร้อยเลยนะไฟท้ายเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวที่วิ่งไปด้วยนะ ไม่เหมือนไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะกระพริบเฉยๆ แต่ไฟท้ายเนี่ยวิ่งด้วย แล้วก็ด้านหลังนะครับจะมีเซ็นเซอร์ สี่ จุด และดูสังเกตกันชนนะครับ S-Line ออกแบบมาให้มีตัดเทานะครับคาดให้อารมณ์ที่สปอร์ตค่อนข้างมากนะครับ แล้วตัดกับ diffuser ข้างล่างเนี่ย ผมว่าเป็นรถ hatchback ที่ออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะโปร่งท้ายเนี่ยเป็นแบบ manual นะครับ จะมีที่จับด้านหลังเนี่ยเพื่อให้ดึงลงมานะ ก็สะดวกสบายต่อคุณผู้หญิงนะครับ แล้วก็ ตัวฝากระโปรงกับตัวพื้นนี่ไม่สูงกันมากนะครับ ผู้หญิงตัวเล็กก็สามารถใช้งานได้นะ แล้วดูห้องเก็บสัมภาระนะครับ ถ้าเทียบใน segment เดียวกันแล้วเนี่ยแทบจะเป็นรุ่นที่เก็บสัมภาระได้ใหญ่ที่สุดแล้วนะเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราพับเบาะสองฝั่งนะครับ ห้องโดยสารเนี่ยห้องสัมภาระตรงนี้จะมีเนื้อที่ประมาณพันลิตรได้เลยนะ ก็ถือว่าเยอะที่สุดแหละใน segment เดียวกัน ดูสภาพรถไมล์น้อยนะ สวยงามนะครับ ไม่มีรอยเลยสักนิดเลย ในส่วนของตัวเบาะนะครับ ก็ออกแบบมาได้ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปีกข้างนะครับ ทั้งที่นั่งนะ แล้วก็ที่พิงนะครับ แล้วดูสภาพตัวเบาะนะ ไม่มีรอยเลยนะครับ แล้วก็ตะเข็บได้เนี่ยไม่มีล่นไม่มีย่นนะครับ สภาพเบาะนี่คือตึงๆเลยนะ เจ้าของเก่าใช้รถมาดีนะครับ มาดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับ บางคนบอกว่ารถซีรีส์เล็กๆเนี่ยจะนั่งพอไหมผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วดูข้างนอกเหมือนเล็กนะ แต่ดู headroom นะครับ เหลือค่อนข้างเยอะนะ ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้ว legroom เนี่ย อันนี้เบาะนั่งด้านหน้าเนี่ยผมปรับเหมือนการใช้งานจริงเลยนะครับ ก็ เหลือนั่งสบายไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เว้าค่อนข้างเยอะนะ ไม่ไม่ออกแนวอึดอัดนะครับ นั่งสบายมากดูสภาพเบาะเบาะหลังการันตีเลย ไม่เคยมีคนได้ใช้แน่นอนนะครับ ตึงเปี้ย เดี๋ยวเราเข้ามาดูในห้องโดยสารกันนะครับ มาเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดู เริ่มต้นด้วยที่หน้าปัดเรือนไมล์กันเลยนะครับ ก็ค่อนข้างทำมาได้ดีมากๆเลยนะ ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าแหละ ได้เป็น Full แอล อี ดี เลยนะครับ ก็จะมีด้านซ้ายนี่เป็นวัดรอบนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นเลขไมล์นะ แล้วดูเลขไมล์นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลแท้ๆ รถปี สิบเก้า นะ สภาพนี้กว่าจะหามาได้นะครับ แล้วดูสภาพนะครับ ไม่มีรอยถลอกนะครับ ใหม่มาก นะครับ ทั้งคอนโซลด้วยนี่ไม่มีรอยเลย ปกติก็จะมีรอยเล็กๆน้อยๆให้เห็นนะ อันนี้ไม่มีเลยนะครับ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้ สังเกตพวงมาลัย หมื่นหกพัน นะครับ สมไมล์นะครับ จะไม่มีการมันนะครับ ไม่มีการเงานะ สภาพตะเข็บนี่คือเนียนๆเลย แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับ ให้มาเหมือนรุ่นพี่เลยนะ เป็นพวงมาลัยกลมนะครับ ตัดด้านล่างเนี่ย ให้อารมณ์แบบ Audi ที ที นะครับ บ่งบอกถึงความสปอร์ตเป็นอย่างมากนะ ผมชอบมากๆเลยนะ คือจอเขา smooth นะครับ และไหลลื่นมากๆเลยนะ ตัวนี้นะครับ รองรับ Apple CarPlay นะครับ กับ Android Auto มาเรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนของตัวแอร์นะครับ ก็ให้มาคุ้มค่ากับ segment มากๆเลยนะ ก็จะเป็นแอร์แยกสองโซนอิสระนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิแยกกันได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว ปุ่มกดตรงกลางเนี่ยก็จะมีตัว Select Mode นะครับ อยู่ด้านซ้ายนะ มีปิด Traction Control นะครับ Auto Start Stop นะครับ แล้วก็มีไฟพามานะครับ แล้วก็สามารถปิดนะครับ Parking Sensor ได้ด้วยนะ ส่วนคอนโซลนะครับ ก็ให้คอนโซลเป็นสีดำนะครับ ตัดเงินมานะครับ ปุ่มเอ่อ Push Start ในการกด Start รถนะครับ หัวเกียร์ให้อารมณ์สปอร์ตนะครับ แล้วดูสภาพไม่มีรอยถลอกเลย ย้ำเลยนะครับ ว่าสภาพรถคันนี้ใหม่มากๆนะ นอกจากรถคันนี้จะได้รถมือเดียวป้ายแดงแล้วนะครับ แล้วรถไมล์น้อย หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะ แล้วดูนะครับ ใบออกรถนี่ก็ยังอยู่นะครับ วันที่ออกรถนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนะครับ book manual นะครับ คู่มือการใช้งานเนี่ยทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ ยังอยู่ครบนะ และที่สำคัญนะครับ ผมมาดูประวัติ service แล้วนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตลอดทุกระยะทุกปีนะครับ ไมล์แค่ หมื่นหกพัน แต่ไม่เคยล่าช้าเลยนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับ ผมเปิดดูเนี่ยปี ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า นะครับทำมาหมด ปี ยี่สิบสี่ เนี่ยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องล่าสุดเนี่ยเดือนตุลานะครับ ปี ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยปี ยี่สิบห้า นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนทีเดือนตุลาปี ยี่สิบห้า นะครับ ก็ ถือว่าคุ้มค่านะครับ เอาไปใช้งานต่อได้เลย ดูห้องเครื่องนะครับของรถไมล์หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลกันนะครับ มันต้องอย่างนี้เลยนะ คือพลาสติกเนี่ยต้องไม่มีกรอบ ไม่มีซีด ไม่มีจาง ไม่มีแตกนะครับ สภาพนี่คือเหมือนที่บอกน้องๆป้ายแดงจริงนะครับ ดูหัวน็อตไม่เคยไขนะ ตะเข็บเดิมทั้งหมดนะครับ แก้มเดิม คานหน้าเดิม ไฟหน้าคู่เดิมนะครับ ดูแผ่นกันความร้อนเนี่ย ไม่มีลอกนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่ครบนะครับ สภาพดีมากๆนะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็น สี่ สูบเรียงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะ มีแรงบิดมาให้ใช้ได้นะ มีกำลังมาให้ใช้ได้ตั้งแต่รอบพันกว่าๆนะครับยังไม่ถึง สองพัน เลย เป็นรถที่คล่องตัวในเมืองนะครับ คือรถกลุ่มนี้เนี่ยเขาเอามาทำเอาใจนะครับ วัยรุ่นกับกลุ่มผู้หญิงเป็นหลักอยู่แล้วนะขับขี่ง่ายนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถที่ค่อนข้างคุ้มค่านะหนึ่งนี่คือได้รถนำเข้าเป็น ซี บี ยู ทั้งคันนะครับแล้วคุณได้รถที่ hatchback เนี่ยที่มีสีที่เป็น two-tone นะครับมีความเป็นสปอร์ตทั้งภายนอกและภายในนะล้อก็ให้มา สิบแปด นิ้วด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างที่ หนึบนุ่มนะครับมั่นคงนะครับ body ที่ปลอดภัยนะครับระบบต่างๆที่ไว้ใจได้นะครับอย่างที่บอกนะครับคันนี้ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะไมล์น้อย หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับรถศูนย์ Audi Thailand ด้วยป้ายแดงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยสองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันนะตอนนั้นนะตอนนี้นะครับเหลือแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับใครกำลังหารถขับในเมืองหรือขับเล่นอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับทำเอาใจสายกลุ่มวัยรุ่นและคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะครับถ้าสนใจก็เจอที่ G สามสิบห้า Garage นะครับ